อันนี้ลุงก็เพิ่งจะเริ่มเริ่มขยายจำนวนเยอะๆอยู่นะตัวนี้เป็นตัวเด็ดเลยนะคนซื้อไม้นะเขาบอกเขาอยากได้ตัวนี้คนตัดไม้เขาบอกเขาอยากได้ตัวนี้ซื้อ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาดูเขาตัดลำนะนั่นนั่นนั่นฝากไปดูนะเขามาตัดลำแล้วมาเจอแล้วมาเจอไผ่ตัวนี้ครับซึ่งเขาบอกว่าอนาคตดีมาก ดีมากที่ในภาคตะวันออกแล้วกัน ที่อื่นเนี่ยผมก็ว่าสมมติคุณอยู่เชียงรายอะไรก็ไม่รู้นะว่ามันจะดีเหมือนทางนี้ไหมแต่ที่นี่ราคาหรือว่าความต้องการดีมากคือไผ่พันธุ์นี้ครับ มาดูครับอันนี้คือไผ่อะไรลำมะลอกครับ บางทีเขาเรียกอะไรนะไผ่อะไรนะ ไผ่เดินกอ ไผ่เดินกอไผ่ลำมะลอก ไผ่ขี้โกง <laughs> บางคนฟังอย่างนี้นะไผ่ขี้โกงคือมันลุกที่เขาอะนะนี่คือลำมะลอกนะครับอ่าหน้าตาเป็นยังไงบางคนไม่รู้จักนี่ครับมาดูครับแล้วมุดไปดูกอหน่อย นี่ นี่นี่นี่ โอ้ นี่นี่ลำตอนนี้ก็ประมาณสองนิ้วสองนิ้วกว่าๆนะตรงนี้มันก็ แน่น แน่น นี่ นี่โอ้โหนี่ อ่านี่คือลำมะลอกนะครับนี่ก็อาจจะดูแล้วนี่โอ้โห มันลามไปทั่วแต่เราไม่รู้จะถามใครที่เป็นเจ้าของนะแต่คาดว่าคงไม่กี่กอหรอกครับมันลามไปทั่วเลยนี่ก็ได้ลำประมาณไหนนี่นี่ตกอย่างนี้อย่างนี้สามนิ้วแล้วนี่ นี่สามนิ้วแล้ว ลำมันจะห่างๆหน่อย นะครับลำมันจะไม่เป็นเป็นกอที่แน่นๆลำมันจะค่อนข้างห่างแล้วถามว่าตรงเป๊ะไหมก็ค่อนข้างนะที่จะตรงแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียคือแขนงนะแขนงเนี่ยก็ไม่ถึงว่ามันเกลี้ยงถ้าเทียบกับทางมนนะอันนี้รกมากนะเทียบกับทางมนก่อนนะเนี่ยแต่ว่าทางคนทางภาคตะวันออกเขานิยมเขาว่าเนื้อไม้มันเหนียวดีมันแกร่งดีแต่คำว่าเหนียวมันแกร่งอะถ้าถ้าเรามีวงเล็บซะหน่อยก็คือมันก็ต้องแก่พอเลย ถ้าแก่ไม่พออะไรมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ แล้วเขาก็เอาไปใช้ทำอะไรจักตอกก็ได้นะ เออผมเห็นหลายคนเอาตรงนี้ไปจักตอกเอาไปค้ำทุเรียนลำไยเขาอยากได้มากเขาจึงชวนกันว่าถ้าเกิดอยากจะปลูกนะไอ้ตัวนี้ก็ปลูกได้ดีแต่ว่ามันควรจะต้องชุ่มๆนะถ้าไม่ใช่ชุ่มมันก็ไม่ค่อยโตนี่นี่น้ำอยู่นี่เองให้เห็นนะครับว่าลำมะลอกเขาปลูกห่างจากห้วยแค่นี้เองครับนี่ ติดห้วยเลยนะ อันนี้มันแรง น้ำท่วมไม่ตายอันนี้ข้อดีของเขาคือน้ำท่วมไม่ตาย แต่ตอนนี้กระซิบหน่อยเฉพาะของลุงนะเออหรือว่ามันการโฆษณาเกินไปแต่เรื่องจริงคือ มันมีการออกดอกแล้วแล้วเราก็ได้เม็ดแล้ว แต่ก็ขอโทษด้วยมีคนเหมาเกลี้ยงเลย ยังไม่พอให้เขาเลยเขาเหมาร้อยต้นนี่ยังไม่รู้จะส่งพอไหมเขาเหมาเกลี้ยงแล้วเหมาหมายความว่าเขากิ่งตอนเนี่ยครับ อันนี้ลุงก็เพิ่งจะเริ่มเริ่มขยายจำนวนเยอะๆอยู่นะตัวนี้เป็นตัวเด็ดเลยนะ คนซื้อไม้นะเขาบอกเขาอยากได้ตัวนี้ คนตัดไม้ก็บอกเขาอยากได้ตัวนี้ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วนะ ปัจจุบันก่อนนะลำมะลอกกับซังมนเนี่ยที่นี่ก่อนนะ ต้องขออนุญาตไม่ใช่ว่าไปเขาเรียกว่าไปบูลลี่ทางมนนะ ตัวลำมะลอกกับคนรู้จักมากกว่า ที่นี่นะเพราะว่าคนโบราณโบราณจริงๆเขารู้จักแต่ลำมะลอกกันซังมนเป็นของใหม่ แต่ว่าข้อดีคือซังมนมันจะดีคือมันตรง อันนั้นเทียบกันแล้วนะลำตรงลำสวยลำอะไรอ้าวอันนี้ย้อนกลับมาลำมะลอกเดี๋ยวจะพูดเรื่องอื่นแล้วไปเรื่องอื่นลำใหญ่ๆเห็นไหมนะ นะนอกินได้ อันนี้หนอก็กินได้ด้วยนะ นะครับ มันไม่ถึงขนาดอร่อยแต่ก็กินได้ อันนี้ขอขอพูดชื่อวิทย์นิดเผื่อบางคนชอบ search Bambusa Iongispiculata ถ้า common name คือมะฮาว bamboo มะฮาว bamboo นะครับ โอเคครับ ให้รู้จักไผ่ลำมะลอกครับ ขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ